สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นี่นะครับ รถคันที่ลูกค้าขับมาจากเชียงรายนะครับผมที่ว่าจะ มาเอาตัวถังครับมาสวมตัวถังที่ร้านเรา ตัวถังลูกค้าเราก็ตัดออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเฉพาะคัสซีกับช่วงล่างอย่างนี้นะครับ เราไปดูตัวถังที่ลูกค้าจะสวมใส่นะครับไปดูกัน ไปเลย ทีมงานเราชำแหละเสร็จเสร็จแล้วนะครับคันนี้ นี่นะครับตัวถัง รถเคนก็มาแล้วนะครับรถเคนก็มาแล้ว ตอนแรก ทีมงานช่างที่มาจากเชียงรายบอกว่าจะ ยก ยกเอานะครับจะใช้แม่แรงดันดันดันขึ้นแต่ว่าพอดันไปสักพักแล้วก็กลัวนะครับเห็นมันเอ็น <laughs> คล้ายๆว่าเหมือนมันจะล้มนะครับก็เลยไม่กล้าครับก็เลยบอกให้ผมจ้างเคนมาช่วยเดี๋ยวผมจะเอาเคนหิ้วหน้าแล้วก็ ถอย ถอยคัดซีตัวนั้นเข้ามานะครับ ช่างอาทิตย์เอ้ยใจเย็นเด้องานนี่เด้ออันนี้ช่างอาทิตย์นะครับผมทีมงานช่างเท่านะครับเออ คือรอดตายอย่างบุดหวิดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเจอถังลมออกซิเจนนะครับเกือบทางน้อยขาด <laughs> ห้องหนึ่งครับกับกำแพงขาดเครื่องเนาะ
ว้าแล้วไปทั้งนั้น
มุเจ้าเห็นในข่าววะออกข่าวเลย อันที่ว่าเล่า ถังออกซิเจนระเบิดอ่ะยิ่งจวด ออกข่าวช่องเจ็ดไอทีวีอมรินทร์ เล่า ห้องห้องนี้สองกำแพงทะลุหอดกำแพงเลย ทะลุสามสันเลย <laughs> คือเราจะใช้เคนยก อ่าข้างข้างข้างหลังห้องถังน้ำมันห้องเลยเนาะ แสดงว่าบริใส่โฟกลิฟสู้ใส่เคนขั้นเดียว เพราะว่าใช้เคนสู้แล้วก็ ลากตัวนั้นเขาเล่นปะ อ่าแล้วก็ลากตัวนี้ออกก้อนลากตัวนั้นเขา คือ เดี๋ยวสัมภาษณ์ช่างที่มาจากเชียงรายก่อนครับ จะนอนกี่วันครับคืนนี้
โอ้หลายอยู่
หลายอยู่ได้ไปเที่ยวยัง
ครับยังยังครับ
ไปเที่ยวยัง ไปไหมผมพาไป
โอ้
เฮ้ยเบิกตังค์ลูกพี่นี่ <laughs>
เดี๋ยวพี่ใจดีเดี๋ยวพาไปเลี้ยง
เออลูกพี่เดี๋ยวใจดีพาไปเลี้ยง หันเว้าเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เลี้ยงหีแล้วงวกเขาเลย หันค่อยตายแล้วอย่าเว้า คือทำงานวันนี้เป็นวันที่สองเนี่ยเนาะเออไอ้ตัดตัวถังนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัดเร็วเหมือนกันเนี่ยเนาะ <laughs> อันนี้ก็ใช้ถังน้ำมันรองด้านหน้าไหม ลองใช่ไหมเนาะ
เอาเหิ้ยวลอยแล้วก็รถคันนั้นมาสวมเลย
อ่า ฮัลโหลครับ ครับ ครับผม ได้ยินอยู่ครับผมวางไหนเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยกเลยยกเลย ฮัลโหลครับ
เออครับเช็คลงมาวินมาครับ
ครับผม
โอ้ไปสอบถามไอ้ เรื่องไทยไหมครับเขา ที่ดูหกหกล้อนี่ไหมครับที่หลายไหมครับอยู่ร้านครับ
หลายครับหลายมาเลย
ไอ้ผมว่าคนไอ้ ของทั้งนี้ยูซูนี่ไหมครับเสือเผาเนี่ยขายไหมครับขายแต่เสือเผานี่
เสือเผาเอฟบ่
แม่นครับ
เสือเผาเปล่าเสือเผาเปล่าเนาะ
แม่นครับ
เสือเพชรสาลีบ่ครับ
ว่าผมอยากว่าเปลี่ยนในรถผมเอาผมมันนะ
อ๋อมีอยู่ครับอยู่เส้นสองเส้นมั้งตอนนี้ครับผมเส้นสองเส้นเนี่ยแหละเสือเผาเปล่า
อ๋อยังงามอยู่ ยังสวยอยู่ไอ้เจ้าไหน
ก็สวยอยู่ครับผม
ไอ้ที่ไอ้ของเขามันมันเป็นเบอร์สิบสี่เบอร์สิบเจ็ดครับที่เขาใส่เบอร์ขายเนี่ยครับ
สิบสี่ครับน้ำหนักจะสิบสี่
โอ้ ได้สิบสี่เนาะมันราคาเนี่ยครับเพราะผมดูเลยไปเบิ่งกันนะ
หมื่นเดียวครับหมื่นหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ครับผม
โอ้ มีมีจักตัวครับ
มีสองเส้นครับ
ถ่ายรูปไปได้ป่ะครับ add ไลน์ผมสิ add ไลน์ไป
ผมบ่อยู่ร้านนะครับตอนนี้
อ๋อ
แอดแอดมาไว้เลยก็ได้ครับ
ครับครับครับ
ครับครับครับ เดี๋ยวผมส่งให้ ข้างหลังคือยกลอยจากคัสซีแล้วนะครับผมเราใช้ถังน้ำมันรอง เหลือเหลือแต่ด้านหน้านะครับเรายังไม่ได้ยกขึ้น <coughs> ตัวถังตัวนี้ยาวแปดเมตรนะครับเป็นเป็น ไม่ถึงชั้นคืบเออชั้นคืบ
ตามลงตามลง
จะว่าหักแต่
ตามลงอีก
ยกบ่ขึ้นบ่
ไปไปไป
ยกบ่ขึ้นเลยไม่
มามา ยกขึ้นยกสูงขึ้นยกสูง
ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคนห้าตันหมดเลยนี่
เอาขึ้น
เคนห้าตันยกไม่ขึ้นนะครับเราต้องใช้โฟล์คลิฟต์ช่วยนะครับ โอ้มุมนี้แสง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 แดดมุมนี่ อ้าว ใช้เหียบแล้วก็โฟล์คลิฟต์ช่วยกันนะครับเอาขึ้นขึ้นเลย เหียบขึ้นโฟล์คลิฟต์ขึ้นเหียบขึ้นโฟล์คลิฟต์ขึ้นครับผม เออเหียบยก
ดูดูฝั่งโน้นดูฝั่งโน้นด้วยมันไปฟังให้แน่มันเป็นอะไร
อย่าอย่าอย่าหมุนเข้าไปเด้อ
เอาถังเอาถังน้ำมันมาใส่ใส่ไฟ
มันต้องขึ้นอีกไหมเนี่ย
เออนั่นแหละพอย่ำย่ำลงเอา
ใช้โฟล์คลิฟต์อีกแรงหนึ่งนะครับใช้โฟล์คลิฟต์อีกแรงหนึ่ง
ยังมันยังขัดอยู่
อย่าไปใกล้นะอย่าพากันไปใกล้นะ เน้นความปลอดภัยนะครับเน้นความปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เอารถโฟล์คลิฟต์บอกไม่ได้รถโฟล์คลิฟต์ต้องช่วยช่วยเคนครับโฟล์คลิฟต์ช่วยเฮียบ ถังน้ำมันตั้งเลี้ยมประตูเลยเนี่ย
พอได้ตั้งไป ตั้งไปมัน ตั้งที่ไหนเนาะ
ใช้ถังน้ำมันรองนะครับ
เฮ้ยมันออกได้มันยายเฮ้ย นี่ ออกไปได้ผู้ว่า ตั้งตรงนี้ ไปเลย ไปเล็กอ่ะ ออกมาที่ไหน
คือลูกค้าเอาแต่เฉพาะตัวถังนะครับ ลูกค้าก็ขับมาเป็นคันแล้วล่ะครับขับมาจากเชียงราย
กันไกลอะไรนี่กันไกลเหลืองๆอ่ะ
ฝั่งนี้เป็นไง ฝั่งนี้เป็นไง
มันพอได้เอาไกลตัด
ใช้ใช้ใช้ลองตัวไหนเอา ลองลองตัวนี้ไม่ได้บ่ ลองตัวนี้ไม่ได้บ่
ล่องละล่องละมันเป็นล้อ
โอ้ลองแล้วมันจะติดล้อบ่ หันคือคือเมื่อคว้างข้างหลังรถช่วงข้างหลังก็อยู่ได้ล่ะ นี่ไหม
ใส่ล้อสิเข้ามาได้อยู่
ฮะ
ห้องเลยข้างหลัง
มองนี้ว่าได้บ่
เป็นไปบ่ได้เข้ามาบ่ได้ล้อหลังมันสิไปจังได
เจ้
โอ้ยหนีนี่นะ
วิบากเลย
กระทะมาก็ได้ครับพี่เอากระทะขึ้นใส่ละเอาไม้มาใส่อีกก็ได้ กระทะน้อย กระทะใหญ่กว่าแล้วจังกระทะน้อยนั่น
อันนี้สอนอากนะครับก็ อากอากอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรนะครับอากอย่างเดียว คือถ้าเราลองตรงนี้มันจะติดล้อหลังนะครับก็เลยทำการ ลองตรงเหล็กโอ้จะอยู่บนน้อนี่มันอันตรายได้เนี่ยโอ้ไปว่าเป็นอย่างเขาใส่รถเข็นสู้ซอยเนาะคือเขาเข็นเขาบ่ออก เพราะว่าออกว่าได้เพราะเป็นว่าล่ะเข็นต้องหิ้วไว้เลย
ตัดสายไฟคนมันค่าสายไฟ
แม่นว่าไอ้ทิศคือเคนเขาสู้ไว้เลยเห็นบ่อันนี้เขาก็ไปยังสี่ห้องซอย
แม่นครับแต่ว่าห้องซอยสู้
เออแมน
แล้วยกให้มันติดเตียงกัน
แมนเพราะว่าไม่เนาะมันมันบ่มีหม่องคำพ่อปานใดเนาะ คำใช้เหล็กลาก ไปไปเฮ็ดจังไหนก็เที่ยวนั้นไปไปตีมังไหนมันก็ เออ
กันว่ามันหรอก
โอ้ขันว่าวมันออกกันบ่
แม่นครับ
ปัดบ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยแก๊สบ่ได้ปล่อยหยังเลย
ไว้แล้วมันบอก
เจ้าเจ้าใส่อันคิมเจ้าใส่เครื่องมือแบบเป็นตะขอเด้อเนาะ
ว้าว เข้ามาเข้ามา
อ๋อ นี่นะครับบุคคลคนนี้เคยออกอมรินทร์ทีวีมาแล้วก็ไทยรัฐทีวีแล้วก็ช่องเจ็ดช่องสามนะครับอ่าทีมงานของช่างเท่านะครับ จำได้ไหมครับที่ว่าถัง เอ็น จี วี เนาะอ่าทะลุกำแพงแล้วทะลุห้องพักนะครับผมนี่แหละครับคนนี้เลยช่างอาทิตย์นะครับผม <laughs> อยากออกกล้องป่ะ เอาขั้นนี้ได้มาแสวะ บ่เป็นขั้นก่อนตัวนี้มารถยกเลยตัวนี้ ซื้อมาไหมบ่ โอ้ เอาถังนี่มาค้ำกันได้ก่อนกันเลยตัว
มาได้ครับเดี๋ยวเห็นนะครับ
กัน ต้องเอาหม้อน้ำออกนะครับเพราะว่าเวลาลากคัสซีออกมันจะชนนะครับจะชนตัวถังเพราะว่าตอนนี้ก็ยกขึ้นสูงพอสมควรแล้ว อย่าอย่าพากันเลื่อมเอาแบตเตอรี่ออกนะ บอกก็แม้เป็นนังไงพวกนี้ครับ
ตัดขาให้มันสุดลง
โอ้ยเอานี่ค้ำซอยตัวนะเอานี่เขาไปค้ำด้านนานี่ไหม ย้อนแสงได้ลี่ลบมุม แล้วอยากได้หมอน้ำด้วยนี่ปะ ได้ได้บอกลูกน้องอย่าลืมมาแบตเตอรี่ออกนะ แบตเตอรี่อยู่ข้างรถอยู่นะ <laughs> สร้างอาทิตย์ละ
เราต้องมาเฝ้าไว้ดิ
ไปส่งเสื้อเผ้า เอฟ วี อาร์ เข้าเป้าให้เขาหน่อยไป เขาทักไล่มาแล้ว อยู่ด้านหน้านะ นี่นี่ณัฐวุฒิยัง หมอน้ำคือสวยนะวะ หมอน้ำสวย เออปีตีเทิร์นนะไหม โอเคค่อยว่ากัน ภาพอาจจะดู จ้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเกือบจะสี่ห้าโมงแล้ว แดดมันส่องครับแดดมันส่อง <laughs> ใช้คนดึงออกมานะครับใช้คนดึงออกมานะครับ เดี๋ยวตั้งล้อตรงๆเด้อ อ่าเดินเข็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 น หักขวาขวาคือไส้อยู่เนี่ยออกมาแล้วครับออกมาแล้ว <laughs> ออกได้แล้วครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง อี ซู หก บี ดี นะครับ อ่า ปั๊มใหญ่ด้วย อี ซู หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ เอฟ บี อาร์ ห้า เกียร์ลูกค้าท่านใดอยากได้แยกนะครับแยกให้ได้ครับ เอาไปเลยไปเลย ควรพวกเราเสียบขางรถคันนั้น ระวังมันจะไปทางเครื่องทางอย่างเด้อ มันบ่เห็นแดดมันจ้าไหม นั่นเห็นปะ ฮะ นั่นเหรอ อ่า อ่า ตัวนี้เอาออกนะครับตัวนี้เอาออกเอาไปชำแหละขายเลยเอาไปข้างนอกอ้าวมาแล้วนะครับผมมาแล้วจะเอาคัสซีกับช่วงล่างตัวนี้เข้านะครับ หักขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นั่นว่าเครื่องว่าแตกกันตีวะเนี่ย อ่า อ่า เอาตัวนั้นออกแล้วก็ถอยตัวนี้เข้านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง อี ซู หก บี จี เกียร์ล็อกหกเกียร์นะครับ เห็นว่าพี่แกจะเปลี่ยนเทิร์นหม้อน้ำนะครับเห็นหม้อน้ำสวยอ่า คัดซีก็สวยช่วงล่างก็สวยนะครับฮ่า ยางนี่ไหม <laughs> ยางเป็นยางเรเดียนนะครับผม ขั้นเหนียวพวกรีบหิวนาไปทางไหนไปยัง อยู่แล้วเอาก็ได้แต่
มันมันออกว่ะ
คัดซีสวย
เจ้าถังน้ำมันออก
เอาถังน้ำมันออกก่อนวะ
เออออกว่ะ
อ๋อ
จับจับไปนู่น
เอาเขามองช้ำแหลเลย กี่น้อยขายให้เจ้าเมียจอดไว้ข้างเฮียนเจ้าจอดไว้แต่เบิ่งซื่อๆนี่ นะครับตัวถังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอแค่คัดซีถอยหลังเข้ามาสวมนะครับแล้วก็วางลงเลย นี่นะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก หม้อน้ำสวยนะครับหม้อน้ำ เอาเที่ยวให้สนุกนะลูกนะเที่ยวให้สนุกเลย มาเดี๋ยวตอนเย็นพ่อโทรหาใหม่เดี๋ยวทุ่มสองทุ่มพ่อโทรหา จ้า จ้าหุย นี่เจอจ้าเลย จ้าจะไหนที่ดู แล้วมันสวยกี่
อามินะอินอิน
กูเคยจะจ้าพวก
โอ้ยไอ้รถกูอะไรหรอก เดี๋ยวเองโอ้ยกูไม่ได้ยุ่งตามกู
ทีมงานโสดเด้อ
เอาบัตรของเพิ่นคือเข้าง่ายแท้ล่ะ โอ้บัตรของเจ้าของคืออัน
เอากับเกียงกับเกียร์กับเป็นไทย
เออ นี่มันย้อนแสงตัวนี้ ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง ว้าย
มันต้องยกขึ้นอีก
แน่ได้ล่ะ
ตั้งน้ำบักไก่นะอันนั้นผู้อื่นหักโอ้ยห่วงว่ากัน เอาไปตรงวะดิ
มันค่าเล็กหน่อยๆ หัว มันค่าเล็กแต่นอ เออ มัวเหรอวะ มัวมัวว่ะมัวเนาะ
มันมันมันอยากย้อนแสงเพราะว่าตะเวนมันอยู่ฝั่งคุณ
เอาเข้ามาได้ต้องลอย ลอยลมหอด
เออ ตอนนี้ รถรถรถเฮียบเราไม่สามารถจะยกได้อีกนะครับเพราะว่ามันหนัก ก็บอกให้เบาเล่าจังเลยอยู่เลย ตอนนี้ <laughs> นั่นเห็นว่ามันเบ้าเราไม่ซัดนั่นนะ
เบาๆให้กับ
เออ ตอนนี้ก็คือรถเคนเราไม่สามารถยก ยกตัวถังสูงขึ้นอีกได้นะครับเพราะว่าโทษนะครับโทษนะนี่นะครับเราถอยเข้ามาแล้วมันชนตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ชนตัวนี้เราก็เลยทำการปล่อยลมยางออกนะช่างโอเค ผ่าฟ้าขอเป้า
ค่าเล็กตะนอน
นิดเดียวนี่ไหมนิดเดียวนี่ไหมว่าต่ำหรอกไปเลย เบิดเลย
ว่านี่นี่มันจะคาตรงนี้เดี๋ยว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  พี่พี่พี่มันคาพี่พี่
ค่าน็อตอีก
เปิดออกเลยเด้อ
ขี้ฝุ่นก็เข้าแล้วเนาะสู
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยค่ะ
ปล่อยลงมาแล้ว
หมดแล้วลม
แต่ตัวนี้มันบดหมดได้ได้อันบุดเพื่อ ระเบิดได้เดี๋ยว
เพราะว่าตัวนี้มันเขายาก มันเขาขวางยากจะเข้าไว้หมดเพราะว่าอย่างบนนี้อย่างนี้ อันล้มหมดเนี่ย อัดเขาขวางไม่ได้เลย
พวกนี้มือปล่อยเลยพี่
ครับ
เดี๋ยวนะ
เออคือเป็นแต่ตื่นเต้นเฮ้ย เอาพ่อพ่อเอาพวกนี้มาซอยพ่อหัวหน้าสอน เออได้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 แล้วก็ขี้ฝุ่นเข้าไปนั่นล่ะ เข้าไปแล้วเข้าได้แล้วปิดไว้เลยปิดไว้เลย เข้าได้แล้วนะครับ
ตรงวะเนี่ย
เดี๋ยวตอนตอนต่อไปก็รอชมเราเอาตัวถังลงแล้วก็ ทำการยึดนะครับผม แต่ผมคาดว่า ช่างที่มาจากเชียงรายต้องทำให้มันสมบูรณ์ประมาณหนึ่งถึงจะกล้าขับกลับได้นะครับ เห็นว่าจะกะมานอนสี่ห้าวันเลย
ตรงไม่มี
เข้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พวกนี้มันดึงแบบนี้
ผมว่ามันเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าคันนี้ตัวนี้มันกว้างเออคันนี้มันแคบแต่ตัวนี้แคบกว่าใช่ไหมกว่า
มือสนากเว้าไทยว่ะ สนากเว้าไทยว่ะ ไม่ ได้ยินไหมเล่าเล่ากันเหลือเยอะไหม เออเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ แกชอบเล่ากัน เออ แต่ว่าผมเมาเลย มันมึนๆหน่อยมันเป็นเมาเบียร์ตื่นมือ